สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ตอนเจ้าละมาน ตีเมืองผลึก ตอนที่สามให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ ขั้นรู้สึก นึกยั่งและคลั่งอีก เฝ้าซักสีกชายเสื้อเหลือแสลง และเคลื่อมเห็นเป็นหยิกทำพลิกแปลง พระองค์แดงดังหนึ่งตำลึงงอม จนลุ่งเศร้าเท่าแอบ ไปแนบเนื้อ แล้วทรงเสื้อซุ้มปิดสนิทถนอม ประโคม คุมปฐม ห่มคลุมดูออมคลอม ต้องอดออมอารมณ์ให้ตมเตรียม เวลาสายย่ายย่างออกข้างหน้า ความเสนานับพัน พวกฟันเสียม จึงสั่งงานการสงครามตามธรรมเนียม ให้ตรวจเตรียมเพตรา พันห้าร้อย พลประจำลำละพัน ถือคันสอน เคยลานลอนลบกล้าไม่ล่าถอย เรือลำทอง เรือทองคำลำที่นั่งนั่นฝังพลอย ดูพลาวพลอย แพลวพล่างกระจ่างตา ด้วยที่แดน แผ่นดินเพชรนินมาก ไม่หายากเหมือนอย่างต่างภาษา บรรทุกน้ำลำเลียง กับข้าวปลา ทั้งสัตว์ป่าเป็ดไก่เอาไปกิน ได้พรั่งพร้อม ครั่งครับ เป็นสับเสร็จ คอยเสด็จ ดาดดาชลาสิน ส่วนองค์เท้าเจ้าละมานผ่านแผ่นดิน เหมือนจะบินข้ามฝั่งไปลังกา ด้วยเชยรูปจูบสู่คนปนยาแฝด เปรียบเหมือนแรดได้กลิ่นทวินหา พอพร้อมไพร่ ไม่รอดูเลิกปลา ยกเพตราพันเศษ จากเขตแค้น ส่วนนายท่ายหมายมั่นตะวันออก ตัดละลอกแล่นข้ามไปตามแผน ด้วยรีบร้อนก่อนเท่าทุกเท่าเดียน ได้ลมแล่น ไล่มาไม่ราใบ เป็นเดือนหนึ่งถึงลังกา ตรงท่าข้าม ถนนพระรามราชวังที่ตั้งใหม่ ทอดสมอรอเลียงเคียงกันไป บ้างรถใบรถเสากินเหล้ายา ฝ่ายอำมาตย์ราชทูต ที่ถือสาร ทูลลาเท้าละมานด้วยหันษา ขึ้นเมืองใหม่ไปเฝ้าพระธิดา ทูลเจตจา ตามจริงทุกสิ่งอัน ฝ่ายโฉมยงองค์ละเวง บรรลาราช คิดกระหยาดอยู่ด้วยยักษ์มักกะสัน แต่ใจรู้อยู่ว่าไม่ ทำไมกัน จะดูฟันเสี้ยมเล่น ให้เห็นพัก ดำรีพลางทางสั่ง พวกช่างแต่ง จงจัดแจงให้พิลึก ตึกตำหนัก จะรับแขกแปลกประเทศเป็นเพศยักษ์ ให้พร้อมพรักพระที่นั่งเหมือนสั่งไว้ ไฟพลังสร้างประดับได้รับสั่ง มาแต่งตั้งเตียงทอง มั่นสองไข เป็นลัด ลดลัน สั้นบนล้วนกลไกล มีครวงไขคล้องละคังก็ดังเอง เตรียมกระถางวางทูบ รูปฝรั่ง ถึงนาทีตีละคังเสียงเงียงง่าง และเลื่อยรับขับขานประสานเพลง ผู้ใดฟังวังเวงในวิญญา ดอกไม้ลอยสร้อยสนสุคนรส มะลิสดหอมละลื่นซื่นนาสา แถวถนนหนทางคลั่งโครงคา ให้ปูผ้าขาวรองทั้งสองสั้น ฝ่ายพ่อครัวหัวป่า หาแก้มเหล้า จะเลี้ยงเหล่าพวกยักษ์มักกะสัน สังหารแพะแก่ควาย ลงหลายพัน เอา แม่ขันลองเลือด เชือดเอาไว้ แล้วแล่เถือเนื้อสดรสน้ำส้ม ไม่แกงต้มดับติบพอหยิบได้ ปรุงผักซี ยี่หร่า โรยพริกไทย ทำเตรียมไว้พร้อมเสร็จสำเร็จการ ฝ่ายสมยงองค์ละเวงบรรลาสมร พอแดดอ่อนอาบองค์สงสนาม ชะ ชโลมละอองทองปนสุคนทาน พนักงานขัดสีสวีวัน ทรงผู้สา ข้าเมืองเลืองระยับ สอดสลับสลององค์ทรงกสัน ใส่สร้อยนวมสวมประสานสังวานวัน แก้วกูดัน แวววามอลามองค์ แล้วกรดเกล้าเมาลีศรีสวัสดิ์ ผจงผัด พนาราช วาดขนง ใส่ปิ่นทองคล้องผมพอสมทรง ดังอนงนางฟ้าสุลาลัย ใส่สนอบกรอบหน้าระย่าย่อย ล้วนเพชรพลอยแพลวพลาว ดอกไม้ไหว แล้วเลือกสาวสันทัดที่จัดไว้ สำหรับไส้ปนิบัติกษัตรา แม้นชายใดได้ยนวิมลโฉม หลงประโลมหลงเล่เสน่หา กับนาลีที่ได้หัด เพลงผลัดตรา คอยรักษาองค์นางข้างละพัน แล้วทรงตราลาหูยุรญาต ดูผุดผลาดดังสุรางนางสวรรค์ สี่พี่เลี้ยงเคียงคอจอละลัน นางกำนันพลั่งพร้อมปล้อมจอละดล ออกตึกใหม่ใหญ่กว้างสำอางสม เสียงประโคมคล้องกองคล้อง กระหน ทั้งธงทิว ปิวเปรี้ยง ทั้งเบื้องบน ตามถนนใหญ่ยาวผ้าขาวปู ชาวลังกาพากันดู พวกฟันเสี้ยม เห็น หานเหี้ยมน่ากลัวทั้งหัวหู แต่ล้วนมีฝีมือถือธนู ชวนกันดูเดินตามออกหลามมา เข้ามาในเข้าในวัง ยั่งหยุด กระบวนแห่ ให้ตามแต่ตัวนายทั้งซ้ายขวา เข้าห้องทองห้องประทับระยับตา ขุนเสนา เชิญให้นั่งบัลลังก์รัฐ ฝ่ายสุรางนางสำหรับ คอยรับแขก ล้วนรุ่นแรกรู้กลปล้นนิบัติ มานบนอบหมอบกลานอยู่งานพัด บ้างก็ยัด จุดกล้องประคองคอย บ้างหมอบเมียงเคียงบัลลังก์เขาตังเครื่อง แลซ้ำเลืองล่อใจให้ไส้สอย พอเนตรศพหลบเลี่ยง เมียงชะม้อย ดูแช่มช่อยเชิงชวนให้ยวนใจ เจ้าละมาน ลานจิต พิษเพ่ง ล้วนปลังเป่งปลื้มจิตด้วยพิษสมัย กิริยาหน้าถนอมละม่อมละไม พระยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยชะม้อยเมิน มาเห็นนางข้างซ้ายชะไมหมอบ ยิ่งชื่นชอบ เชิงนางละคางเขิน ดูพลาวพลิ้มยิ้มแย้มแจ่มจำเริญ พระหลวงเพลินพลอยยิ้มอยู่พิมพลาย ฝ่ายสวมยงองค์ละเวงวลาสมร เปิด บัญชรฉากเขียนวิเชียรฉาย เห็นองค์เท้าเจ้าละมันเหมือนมารร้าย ดูรูปกายใหญ่หลวงดูพ่วงพี จมูกแหลมแก้มแฟบ ซีกซำเสี้ยว ดูหน้าเหี้ยม หานนักเหมือนยักษ์สี แต่กิริยา ดูประวัติด้วยสตรี เห็นนารีสาวแซ่แลตะลึง ดำริพลางนางกษัตริย์ตัดปราศัย ขอบพระทัยเชษฐารีบมาถึง น้องสมหวังดังจิตคิดคะนึง จะได้พึ่งภูมิเหมือนพี่ยา แล้วปราศัยไต่ถามไปตามเรื่อง ถึงบ้านเมืองเผ่าพงพระวงศา ทั้งแถวทางกลางทะเล มาเพตรา มรคาขัดขวางเป็นอย่างไร ฝ่ายองค์เท้าเจ้าละมัน ให้ลานจิต เฝ้าเพ่งพิษ ฝูงอนงให้หลงไหล เสียงตะหนัก ทักทายละอายใจ สำเลียงไปดูนาง ตามหว่างโคม เห็นสมยงองค์ละเวงวรลาลาด สถิตอาจอำไพวิไลโสม ดังดวงเดือนเคลื่อนคล้อยลอยพระโยม งามประโลมลืมองค์หลงตะลึง เหมือนรูปร่างช่างเขียนไม่เพี้ยนผิด ทศพิธราตรีไม่มีถึง ลำพระกรอ่อนละม่อม เหมือนกลอมกลึง นิ้วดังหนึ่งลำเทียนเจียนประจง พระโอษฐ์นางอย่างสีดิ้นกี่จิ้ม ดูไม่อิ่ม อกใจให้ไหลหลง เพลินอารมณ์ชมรูป หลงจูบลงงง กับลู่องค์อายใจอะไรลาน จึงตอบว่าธานีไม่มีทุกข์ เกษมสุขสืบ วงดำรงสถาน พอทราบข่าวสาวน้อยพลอยลำคาญ จะมาผลาญไพลี ซึ่งบีทา ให้โฉมยง ทรงยศ ในทศทิศ ปัจจามิตร มาบังคมก้มเกศา แม่นขัดเคืองเมืองไหนที่ไม่มา จะอาสาสงคราม ปราบปรามไป ประเดี๋ยวนี้ที่ว่าเป็นข้าศึก เมืองผลึกนั่นอยู่หนตำบลไหน จะไปมัด ตัดศีรษะพระอภัย มาให้ได้สมประสงค์จำนงนาง วันนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ